รถก็จะเดินหน้ามาแบบนี้ฮะแต่เราต้องหมุนไปเรื่อยๆนะอ่ะสมมุติเราจะเลี้ยวไปทางนี้ทางไหนกดอย่างนี้นี่เห็นไหมรถก็จะเลี้ยว แล้วก็เลื่อนเดินหน้ามาใหม่เราจะมาบังคับ รถ BYD Seal ซึ่งตอนนี้เขามีเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า God Eye ครับ เราเลือกปุ่มที่จะเดินทางได้อะเดินหน้านะครับแล้วเราก็คลายล็อกแล้วเราก็บิดไปรถก็จะเดินหน้ามาแบบนี้ฮะแต่เราต้องหมุนไปเรื่อยๆนะหมุนไปเรื่อยๆรถก็จะเดินหน้าไปเรื่อยๆอ่ะสมมุติเราจะ เลี้ยวไปทางนี้ทางไหนกดอย่างนี้นี่เห็นไหมรถก็จะเลี้ยวแล้วก็เลื่อนเดินหน้ามาใหม่เลี้ยวออกมานิดนึงซึ่งทางช่องแคบๆบางทีเราสามารถจอดเข้าไปได้เลยโดยที่เราลงจากรถก่อนแล้วเราก็มาบังคับแบบนี้ไงเราไม่จำเป็นต้อง เออที่จะแบบเข้าไปจอดไม่ได้เพราะเปิดประตูออกไม่ได้แต่เราสามารถ เล็งได้ว่าช่องตรงไม่ตรงด้านนี้ตรงด้านนี้ตรงไหมเห็นไหมด้านนี้ได้เราก็มาเรื่อยๆเห็นไหมเริ่มไม่ตรงหักใหม่หักใหม่หมุนไปครับหักเข้าไปหักเข้าไป หักเข้าไปหักเข้าไปหักเข้าไป หักเข้าไปแล้วเราก็คืนล้อตรงนิดนึง เนี่ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะง่ายไหมเออ มือเดียว นิ้วเดียวเปลี่ยนโลกได้ <laughs>